เขาเดินให้มันระวังหน่อย
เพียงสงวนกริยาแต่เท้าท่านกลับมาแล้วเหรอวันนี้ข้าซื้อปลาสดๆมาแล้วยังซื้อข้าวเหนียวกับเมล็ดท้อมาหลายจินเดี๋ยวจะมาลองทำขนมโกลูกท้อดูเมล็ดลูกท้อ เรือนเหวินจาว
อาจารย์ท่านได้ยินเรื่องวิชาบทกวีแล้วหรือยังพี่สาวคนดีของข้าตอบถูกทีเดียว20กว่าข้อ อาจารย์ชื่นชมไม่หยุดปากเลยแหมท่านไม่เห็นว่าหน้าเสียสูงอมากแค่ไหนแต่ยังต้องฝืนยิ้มแสดงความยินดี <laughs> ตลกชะมัดเลย
คุณหนูรองหนิง ข้าปล่อยปละละเลยเจ้าเกินไปใช่ไหม คำพูดพวกนี้ เจ้าควรพูดต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เป็นกันเองเกินไปก็ไม่ได้กลัวอาจารย์เกินไปก็ไม่ได้เป็นศิษย์นี่ยากจริงๆ
กินมื้อเที่ยงแล้วหรือยัง
นี่มันมองยามใดกันแล้วก็ต้องกินแล้วสิ
ของหวานล่ะ
ก็กินแล้วนะ
ไหนว่าไม่ชอบกินขนมหวานในวัง
วันนี้มีขนมออกรสเค็มก็เลยกินไปหลายชิ้นทำไมกันเรียนพินกินขนมหวานไม่ได้เหรอ อ้าว มา กินสิ <laughs> ขนมโกลูกท้ออีกแล้ว
ทำจากน้ำผึ้งไม่ค่อยหวานข้าไม่ชอบกิน
อร่อยมาก หอมหวานมากแต่ไม่เลี่ยนรสชาติเหมือนตอนนั้น อาจารย์ซื้อมาจากไหนหรอ
ของจากในวังนะ พ่อครัวเป็นคนทำหากว่าเจ้าชอบก็เอาไปให้หมดเถอะ
<laughs> เช่นนั้นก็ขอบคุณอาจารย์ จริงๆแล้วยังมีอีกเรื่องที่ต้องขอบคุณท่านอาจารย์
เรื่องใด
ตอนที่เข้ามาเมืองหลวงอาจารย์ก็เหมือนกับคนอื่นเรียกข้าว่าคุณหนูรองเจียง แต่หลังจากที่เจอเรื่องอันตรายอาจารย์ก็ไม่ได้เรียกว่าคุณหนูรองเจียงเรียกว่าคุณหนูรองหนิงก่อนนี้ข้าไม่ทันสังเกตบัดนี้เมื่อนึกดูจึงเข้าใจในความหมายของอาจารย์
ก็แค่ชื่อเรียกทั่วๆไป ไม่ได้มีความหมายอะไร
เจียงเสวี่ยหนิงเจียงเสวี่ยหุยเจียงก็คือชื่อของตระกูลเสวี่ยคือคำบอกลำดับรุ่น มีเพียงแค่ชื่อหนิงที่เป็นของข้าจริงๆแยกข้าออกจากผู้อื่น อาจารย์มองปมในใจของข้าออกจึงได้เรียกข้าเช่นนี้เพื่อให้ข้าสบายใจขึ้นใช่หรือเปล่า